Usted tanto. Eso. Llantas nuevas, llantas nuevas, que se hacen pozoles y se revientan. Sí, porque así está la carretera.
ล่าสุดคนเขมรเผยแพร่คลิปปลอมครับท่านผู้ชมนะ ที่ทูตทหารนะครับ โยนยางรถยนต์นะครับนะ คาดว่าจะเป็นยางรถใหญ่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็โยนใส่นะครับ ใส่หน้านะ คนที่นั่งอยู่ คนเขมรเชื่อว่าเป็นคนไทย เชื่อว่าทูตทหารนี่โยนยางรถยนต์เนี่ยใส่คนไทยนะครับนะ ตอนนี้กำลังมาแรงอยู่ในเขมรนะครับ คนเขมรกำลังสร้างเฟกนิวส์นะครับ กำลังหลอกลวงกันอยู่นะท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังดังมากนะครับ คนเขมรเข้าใจผิดกันใหญ่นะครับ ว่าไอ้ที่ยางรถยนต์ที่ทูตเขาโยนใส่นั้นเป็นคนไทยนะครับ อันนั้นมันไม่ใช่นะครับนะ มันเป็นของต่างประเทศ มันไม่ใช่คนไทยนะครับ คนเขมรเข้าใจผิดว่า โอ้ ทูตทหารนะ โยนยางรถยนต์ใส่คนไทย ใส่ทหารไทย ใส่ทูตไทยนะครับ มันไม่ใช่นะ คนเขมรต้องไปดูข่าว ต้องแยกแยะนะ ไม่งั้นจะเป็นคนโง่ตลอดไปนะครับนะ เนี่ยจะพามาให้ดูว่าของแท้มันเป็นยังไงนะครับนะ มารับชมคลิปได้เลยครับ
Not possible.
Was this one put here by the French? When was this put
When my friend not here, another place, but after, right? You know.
So who lived
I don't know who have the Thai people. So but right now we not yet agree.
នេះដូចជាធ្វើមានអាយុប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងមើលទៅ
សម័យបារាំង ប៉ុន្តែជាពោធិសីមាប្រាសាទ បើយើងចូលទៅក្នុង គឺជាប្រហែល 6 គីឡូ ហៅទំនប់ក5របស់យើងនៅទំនប់ហ្នឹង បាទ តែវាអត់ទាន់ផាក វាអត់
กองทัพตลบหลัง สองตระกูลช็อก ยังไงเหรอครับ นั่นก็คือเรื่องที่ตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยจับมือกันหมด ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ และกองบัญชาการทหารสูงสุด ปฏิบัติการหนนี้ไล่เขมรออกจากดินแดนอธิปไตยไทย แล้วถือแผนที่ฉบับเดียวกันหมดก็คือ 1 ต่อ 50,000 งานนี้กองทัพภาคที่ 1 ดันเขมรออกจากสระแก้วเรียบร้อย บ้านหนองจานที่เคยแบบว่าเขมรเคยมายึดครอง ดันออกไปเกลี้ยง เขมรไม่สู้เลย ไม่ยิงแม้แต่นัดเดียว คงกลัวว่ารถถังที่จอดอยู่หน้าบ่อนที่ปอยเปตนั้น เผลอก็ปืน เดี๋ยวปืนรถถังลั่นไป เดี๋ยวบ่อนพัง คาสิโนพัง คอลเซ็นเตอร์พัง เว็บพนันพัง อันนั้นมันจะยุ่ง ตอนนี้ ทหารภาคหนึ่งเอารถแมคโครไถเฮี้ยนเลยเป็นหมู่บ้านของไทยอธิปไตยสมบูรณ์แท้หลังจากเรียกได้ว่ากล้ำกลืน กลืนเลือดมานานหลายสิบปีที่เขมรเนี่ยมาบุกเอาพื้นที่ในแผนที่1 ต่อ 50,000 ไปส่วนกองทัพภาคที่2ก็ตลอดแนวเลยนับตั้งแต่อุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ ก็ถือแผนที่1 ต่อ 50,000 ถีบเขมรออกจากพื้นที่หมด ที่อุบลนั่น ช่องอานม้า นั่นก็เขมรก็เหิมเกริม มาเอาที่ดินของไทยไป แล้วมีบ่อนอีกต่างหากโอ้โหดูสิ แล้วตอนนี้ ปรากฏว่าอนุสาวรีย์ตาอม ที่ทางฮุนมาเน็ตสร้างไว้ ที่ช่อง
เขมรเอ้ย เนี่ย ดูพี่ทหารไทยเขาทำถนนขึ้นช่องอานม้าเนี่ย ภูมะเขือก็เป็นของไทย ชักธงชาติไทยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขมร เสียใจด้วยนะครับนะ เสียใจด้วย อย่าดิ้นนะครับ เขมรอย่าดิ้นนะครับ ต้องเป็นเด็กดีนะเขมร ไม่งั้นคนไทยจะไม่รักนะ เขมรต้องเข้าใจนะว่าไทยเขามีศักยภาพทางด้านการเงิน ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านความรู้ความฉลาดนะครับ ผู้นำอ่ะ เขาพาประเทศเจริญนะครับ เขามีพระเจ้าอยู่หัว เขามีในหลวงนะครับ คอยแนะนำ คอยสั่งสอนนะครับ ศิษย์ครูบาอาจารย์สั่งสอนนักลงนักเรียนเขาเนี่ย คนไทยเนี่ยมีสุภาพมารยาทดีนะครับ เขาไม่เกเร เขาไม่เอาเงินไปเสี่ยง เอาธงชาติไปเหยียบนะ เขาไม่ทำแบบนั้นนะ มันจะสอนให้รู้ว่า ประเทศไม่มีการศึกษา ประเทศที่ไม่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ไม่พัฒนา พ่อแม่ไม่สั่งสอนลูกนะ เขมร เขมรต้องไปสอนลูกหลานนะครับ เอาธงชาติ เอาอะไรไปเหยียบเนี่ยนะ มันไม่ใช่นะเขมรนะครับ ต้องเข้าใจด้วย มันผิดวัฒนธรรมนะ มันผิดกฎหมายนะ อย่าสอนให้ลูกหลานเกลียดชังคนอื่นนะครับ มันไม่ดีนะเขมร เขมรดูไว้เนี่ย ของจริงมันเป็นแบบนี้แหละเนี่ยเขมร